เอ้ยเอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝันกลางวันนะครับ นะฮะก็อยู่ผมฮ่องเต้คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ <laughs> เกมนี้อีกแล้วครับ Beast Battle Simulator นะครับ ก็คือตั้งใจจะทำให้มันจนจบเกม จบเกมนี้ไปเลยนะครับ คือมันมี สามสิบด่านนะครับ มีด่าน A แล้วก็ด่าน B นะครับ ซึ่งด่าน A เราเหลืออีก อีกห้าด่านแล้วแหละ ก็คงจะจบ A นะครับ แต่ B เนี่ยจะทำต่อไหมก็คงต้องต้องต้องรอดูอีกสักหน่อยเนี่ยว่าถ้ามีอารมณ์ทำก็จะทำต่อ แต่จริงๆอยากจะเล่นให้จบเลยนะ จบพร้อมกับทุกคนเลยครับ คือรีวิวไปเลย คือแบบเอาจบไปเลย จบเกมไปเลยว่ามีด่านอะไรบ้างนะครับ โอเคไหม โอเคไหมครับ <laughs> โอเค โอเค ไม่รู้แหละ เอานะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในด่านที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ในในสองโหมด โหมด A อยู่นะครับ โอเค Turret Defender ไปเลยเลยครับ ต้องบอกว่าจะเป็นเกมที่เล่นจบสักทีใช่ไหม ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นจบหรือ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ ให้ใช้แต่ปืนด้วยเหรอ เอาจริงดิ แล้วถ้ามันเป็นเนินอย่างเงี้ย เป็นเนินแบบ เป็นเนินอะงงไหม คือ โอ้โห แล้วให้เงินมาหมื่นหนึ่ง ผมว่าปืนไฟต้องมาก่อนเว้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย stream cast เกมอยู่มีคนติ๊งติ๊งมา ไม่ต้องถาม ต้องต้องสงสัยนะเฟซใครเฟซผมเนี่ย ปืด ปืด ผมว่าปืนไฟเนี่ยต้องมาก่อนอยู่แล้วเว้ย cannon เนี่ย ผมว่ามันยิงไปซอยนู้นเลยแหละ cannon เนี่ยไม่เอาครับ อ่า ลูกซองนี่ขนาบข้างแล้วเนี่ย ข้างแค่ ข้างคู่ ข้างหน้า สวย แล้วก็ เป็น minigun ตรงนี้ คืออยากจะห้อยอยู่ข้างหน้าหน้าเลยนะ คือจิตใจไม่อยากจะให้มันไปอยู่ตรงไหนแล้วอะหมดด่างเลยครับ <laughs> ไปเจอกันในสาม สอง เฮ้ย จริงๆ ตรงนี้เนี่ย ริมเนี่ยไม่น่าเลยอะมันไม่มีตัวไหนอยู่หรอก มันหันหน้าได้อยู่ โอ้ ตายเลย มันอยู่ที่เนินหวังเชามาฮั่น เฮ้ย เอ้า ก็สู้ได้อยู่นะ <laughs> และโคตรง่ายเลยครับ <laughs> บทจะง่ายก็ง่ายไปเลย หวังสี่เจ้า เจ้าอย่าหวัง โอ้โห เปิดไปก็เขินนะ มันให้เงินเราเยอะเกินไปครับ ก็เลยทำให้เราเลยดูง่ายเลยครับ Cannon Soccer วะ <laughs> จะเป็นอะไรวะเนี่ย ปืนด้วยแล้วก็ฟุตบอลด้วย นี่มันฟุตบอลบ้ามากเลยครับที่เอา คือผมก็คงจะเลือกทีเล็กปะวะ จะเอาเป็น Elephant ไม่ได้ครับ Elephant มันมีไปแล้วใช่ไหม Baby Baby Boy มารักกันได้ไหม ก็เอาเป็น อ่า T-Rex สองตัวตรงนี้ โอ้มันจะติดปืนให้เราด้วยนะ T-Rex แล้วก็ T-Rex สัก สามตัวเพื่อการห้อยหน้าครับ แล้วก็จะเอาเป็น raptor นะครับ ที่รักของเรานั่นเองครับ ป้าบป๊าบปืบโอ้ยไม่พอ มันแพงไปเงินเหลือเยอะครับ T-Rex สามสองตัวก็พอแล้ว ตัวนี้กองหน้ากองหน้าตัวเป้า ตัวเป้า ตัวพี่เป้าอีกตัวหนึ่ง หมดด่างเลยครับ แล้วก็เป็น raptor พอ สวย แล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งน้องน้อย น้องน้อยตัวหนึ่งนะครับ เอาเลยเลยสามเอาเลยครับทีนี้เป็นการ rematch ของอาร์เจนติน่กับโปรตุเกสนะครับผมนะอาร์เจนติน่ก็จะส่ง raptor เข้ามาอีกแล้วนะครับ กูถามคำหนึ่งโอ้โหไอ้กูว่าแล้วปืนมัน ไว้ทำอะไร เอ้า เข้าไปเลยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอาร์เจนติน่นำโอ้โห กระสุนปืนใหญ่เยอะเยี่ยอะไรสุดเอาแล้วจังหวะนี้โอ้ยิงไปมั่วไปหมดโอ้โห ก็ต้องมีคนตายต้องมีคนตาย <laughs> เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหมันไม่มีคนเลี้ยงไปโอ้โหมันยิงกระปืนไปแทนครับ แล้วฟุตบอลจะออกมาไงแล้วน่ะ <laughs> บอลจะออกมาไงเอ้าเข้ามาแล้วน่ะ โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหผมบอกแล้วอาร์เจนตินานั้นได้เปรียบมากๆเพราะว่า เรามีแรปตัวไงล่ะ <laughs> โอ้สามประตูเอ้าช้างขวิดออกมา <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยลูกปืนใหญ่สัตว์บอลว่าออกนอกกรงแน่เลยยี่ไป อ๋อแล้วไปรวมรวมมาตุ้มมันเลยอยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้มีคนตายเกิดขึ้นเยอะมาก คนตายเยอะมาก โอ้โหมันยิงปืนไปก่อนไงเฮ้ยอย่าเด้งมาทางนี้อย่าเด้งมาทางนี้สวยสวย มันจะสวยแต่ก็ไม่สวยอีกทีหนึ่งเหมือนจะสวยได้สวยอีกทีหนึ่งงงงงกูก็งงจังหวะนี้ว่าไง <laughs> ยิง เย้งเออไปแล้วบอลกิ้งไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกมนี้หยาบครับเอาบอลกิ้งหลังไหลหลังครับไหลหลังเข้าประตูตัวเองไหมเรียบร้อยครับโอ้โห ว้าว บทจะง่ายก็ง่าย บทจะง่ายก็ง่าย อาร์เจนติน่วยครับเรียบร้อยด่านต่อไปครับ Dinosaur X Extinction คืออะไรวะ เป็นเป็นการวิวัฒนาการเหรอหรือว่าเป็นแก๊งไดโนเสาร์ทั้งแก๊งเลย น่าจะใช่ครับ อ่อยมันเท่จังวะ คือผมก็ยังยืนอ๋อมันไม่ให้เราใช้ไดโนเสาร์นี่เอง Baby Baby Boy มารักกันได้ไหม ตังค์มีอยู่เจ็ดพันเนี่ย ปืนไฟนี่ต้องอยู่ข้างหน้า ลองเอาเป็นแก๊งปืนดีกว่า ผมว่าผม ผมได้อะไรจากแก๊งปืนเลย จริงๆทุกคนผม ได้อะไรจากความเป็นปืนมามากเลยครับ คือมันยิงดีมากเลยนะ โทษทีครับ ใครดูอยู่ก็โทษทีนะ อาจจะต้องปิดจมูกไปเลยนะตะกี้นี้ เนื่องจากว่ามันไม่ได้จริงครับ ไม่ได้จริง ต้องปิดจมูก ปิดจะเมาจมูกไปเลยนะฮะ เอ่อ พอยัง แล้วก็เอากอริลลาที่รักแล้วกัน กอริลลาคงจะสู้กับอะไรไม่ได้จริงๆครับ เอ้า กอริลลา ไหวปะลินโยละแรดล่ะ shark กูถามคำหนึ่งว่า shark เอามาทำอะไร เอามาก็ได้ตัวหนึ่ง มาเท่ๆเนี่ยแหละโกโก้ หวังว่ามึงไม่มีน้ำมันก็อยู่ได้นะ ใช่ไหม <laughs> โคตรโก้ เอาแล้วในสาม ในสอง ในหนึ่งครับผม โอ้ฉลามจังหวะนี้ไม่มีน้ำก็ยังว่ายได้ครับ เปิดยิงไปแล้วจังหวะนี้ ยิงปืนไฟเผา แผดเผา ยิง ยิง ยิงให้หมดเพื่อนสวย โอ้โห โอ้โห ไฟ โอ้โห บอกแป๊บเดียวได้เลยครับ ตายหมดอะ คือทุกยุคทุกสมัยนะครับ อาวุธปืนนี่ก็ยังเป็นอาวุธที่ยังน่าเกลียดที่สุดครับ ถึงไดโนเสาร์ฝั่งนั้นจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ไดโนเสาร์ก็ยังจะสู้เราไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้เลยนะ Trouble Down Under นี่คืออะไร มีไอ้เคกับมีจิงโจ้มาทำไมกันวะ เอ้า โห แล้วไม่ให้เงินเรามาพันห้าครับ โอ้โห ไม่มีทีเล็กเหรอ ไทเทสท็อป โอ้โห จิงโจ้ว่ะ คือตอนนี้ผม ผมว่าผมชอบอันนี้นั่นแหละ ตั้งปืนนี้ไว้นะ จริงๆนะ ตั้งปืนไว้แล้วก็เอาเป็นกอริลล่วยแล้วกัน กอริลล่วยไปช่วยเตะ เอาจีราฟมาทำไมวะ กอริลล่า กอริลล่านี่ก็ยังเป็นไอดอลของผมอยู่ ในทุกๆ ในทุกๆทุกงานนะครับ แรปต้วยมาครับสองตัว แรปต้วย สวย ลุย ความเป็นปืนนี่ไม่มั่นใจว่าจะยิง โอ้โห ยิงได้ไหมน่ะโอ๊ยโอ๊ย ยิงได้ก็แปลกแล้วล่ะ <laughs> ปืนไม่มีประโยชน์เลยเว้ย ฉะนั้นเราจะไม่เอาปืนเราจะเน้นจำนวนแรปเตอร์ไปแม่งเลยแปดสิบตัว เป็นจังไดล่ะ นอกความหัก เน้นจำนวนครับ ไม่เน้นปริมาณ นี่ตัวเล็กจ่าฝูงลุย ตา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  ตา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 โอ้กระโดดใส่ไปแล้วจังหวะนี้ เอาจริงโจ้กับแรปเตอร์ว่ะ มันจะสู้ เออแต่เขาก็ได้นี่เก่งมากๆเลยครับ เวลาอยู่ฝั่งเขา <laughs> เวลาเราเอามาเล่นเนี่ยแม่งกากใช่ไหม เฮ้ย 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 สู้เคไม่ได้ครับ โอ้เคเก่งมาก โอ้โห เอาเลยครับงานหยาบ งานหยาบนะครับ ผมจะเอาเป็นกอริลล่าล่ะกอริลล่าเอาไปยัง เป็นปืดอะกอริลล่าแบบเป็นปืดอะได้ไหม อารมณ์แบบแก๊งแก๊งเดียวกันอะอยู่ด้วยกันอะฉันรักเธออะ ฮัลโหล ตัวเล็กสองตัวลุย เออสวยทืบเค ทืบโอ้โหแต่จระเข้มันหนังเหนียวขนาดนั้นเลยวะ ห้องศัตรูทางธรรมชาติของจระเข้ก็คือ เฮ้ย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  เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี นึกว่าลิงนึกว่ากอริลล่าเรามันจะสู้ได้มันสู้ไม่ได้ปะศัตรูทางธรรมชาติของกอริลล่าคือฮิปโปครับทุกคนครับทุกคนอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ผมก็ไม่รู้อีกทีหนึ่งเหมือนกันครับ ฮิปโปเนี่ยผมจะติดปืนให้มันด้วยครับ ปืนไฟอ่ะ ไฟอ่ะไฟอ่ะนะฮะแล้วก็ก็จะคงเป็นฮิปโปแม่งเลยหลายๆตัวไปเลยมันก็ไม่ได้แบบวะ ผมว่า raptor เนี่ยแลดูสู้สนุกสุดเลยครับ เพื่อที่จะมางัดกับจิงโจ้ อ่ะ โอเค ไปเลยครับฮิปโปตัวนี้เราพ่นไฟได้นะฮะเออโอ้ชิบหายยังไม่ทันได้พ่นไฟก็ตายห่าอะไรสัตว์ คือมาอยู่กองหน้าไม่ได้วะมันโดนไอ้เข้อะ คือต้องกันให้เข้ก่อนอะ โอ้ย
มายากอะไรด่านนี้วะเนี่ย
ไอ้บทจะยากก็ยากครับทุกคนครับ Elephant ว่ะผมให้ Elephant Elephant แล้วก็ ติดปืน Sunflower ไปนะครับแล้วก็เป็นแลบด้วย ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละรวมๆกันไว้น่ารักเด้ โอเค จังหวะนี้บอกว่าจระเข้มันจะปะทะกันก่อนไงแล้วผมไม่ให้ช้างไปที่หลังเอ้าช้างมึงแหงนหน้าขึ้นหาพ่อมึงโอ้โหยังไม่ได้พ่นเลย เออเฮ้ยช้างจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครชนะ โอ้โหแตก เกือบดีครับแผนเกือบดีผมว่าเอาช้างมาเนี่ย ถูกต้องเลยครับ ช้างมายืนหลังๆสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ติดปืนไปเนี่ยปืนไฟเนี่ย แล้วข้างหน้าเนี่ยขอเป็นอึดๆฮิปฮอปฮิปฮอปไปได้ ก็เป็น raptor เหรอ raptor เลยครับมันจะแลดูหนาที่สุดแล้วครับ อ่านี่แหละกูคุยกับใครวะเนี่ย มึงคุยคนเดียวมันเหงาเต้ ไปฮะ อืมช้างให้มันปะทะก่อนแล้วช้างได้พ่นครับ จังหวะนี้ช้างได้เผาแผดเผาแผดเผาเผาแผดแผดเผาครับโอ้โหช้างตกมันควิด สวยพี่สวยโอ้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 ช้างจะตายโอ้โอ้โอ้ช้างมันจะตายไปกับคำว่ารักครับ เอ้ยนี่คือแผนกูบอกแล้วนี่ is แผนแหละ ไอ้
ชนะแล้วนะ
โอ้ยมัน
ง่ายที่สุดเลยแหละ
ง่ายโคตรๆ <laughs> ขี้คุยยิ่งหมายโอ้โหเวิร์วาเบสครับ ด่านสุดท้ายของแรงเอครับ ของหมวด A ดิเออเป็นด่านสุดท้ายจะกินน้ำแป๊บ อืม ก็เป็นการปะทะกันของแก๊งนั่นแหละนะแบบ all in one แหละ มีทุกสรรพสิ่งเว้ยทุกคน โอ้โห มีทุกไดโนเสาร์ มีทุกขั้นตอน โอ้โห แล้วมันมีพื้นที่แบบ กว้างเชี่ย เอาแคนนอนไหม แบบปืนใหญ่อะยิงถึงไหม เอาไว้เราจะใช้อันนี้เข้าสู้อะผมก็ยังพูดคำเดิมว่าผมจะใช้ ผมจะใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยป่ะ เทคผมจะใช้เทคโนโลยีป่ะทุกคน เทคโนโลยีป่ะ เอาว่ะ ทุกคนเราจะปะทะในสาม สอง หนึ่งนะครับผมอยากรู้ว่าปืนใหญ่ผมจะยิงยังไงครับ มันไม่อยู่ในระยะว่ะ ไปแล้วปืนไฟจังหวะนี้ โอ้โห ล่วงไปหนึ่งตัวแล้ว อยากดูปืนใหญ่มึงยิงเด้ เอาปืนใหญ่กูไม่ยิงวะไอสัตว์เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห สู้ปืนกลหลักเราไม่ได้เลยครับ เป็นไงล่ะ โอ้ยีราฟจะโดนเพื่อนเหยียบตายปะน่ะ โอ้โห เทคโนโลยี
ชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
โอ้โห เอ้ย โอ้บทจะง่ายมันก็
ง่ายโคตรๆเลยไป
<laughs> ชนะแล้วครับเราได้เป็น King of Penguin มานะครับ โอ้โห บทจะง่ายก็ง่าย เอาเลยฮะใน part นี้เนี่ย ก็จบแล้วสำหรับ ฝั่งของ หมวด A นะครับ เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยผมจะเล่นหมวด B ต่อแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ คืออยากจะพยายามเล่นเกมนี้ให้มันจบเลยนะมันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใน part หน้านะครับ ส่วนใน part นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยชอบใจนะครับก็อย่าลืมอ่ากด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใจใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะ แล้ววันนี้ ทุกคนก็อย่าลืมนอนกับวันนะครับผม
ฝันกลางวันครับ